มาแล้วมาแล้วมาแล้วลำตึงๆปังปอนเดอะ
สลับเน็ต
อยากเล่นแวนเวทว่ะ
แบก เอาว่าเอาว่าโชว์เขา
อยากได้เสร็จ
ช่องแชทลำห้าแวนเว่เหรอเตอร์เอาดิ
อยากเล่นแวนเวทว่ะ
แต่ว่าดอกแรกลาวิวจืดป่ะโอ้โหลิง ตอนนี้ก็มูนไลท์ด้วยนะ <laughs> แปดสี่ไม่ลงนะมาเล่น RoV นะ อู้จัดเลย เออพ่อบอกมึงรู้ว่าพ่อเติมหมื่นห้า เห็นน้องเย่เขามีเสืออยู่ที่หลังอ่ะ
อืม
เชี่ยพ่อก็เติมหนักกันเนี่ย
โชคเติมไปด้วยที่คนเดียว
โอเค
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
มา let's go เปิดแวนเวทอ่ะไม่ดูแลนะ ระดับนี้แล้ว
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ระดับนี้ไม่ต้องมีกูก็เก่งได
เอลอะไรวะเหมือนเอาบ้านปะ
้
เอลมาเท่าบ้าไปยิงน่ารำคาญอยู่
I will crush the heresy.
เริ่ม มาเน็ตเวลาสังหรณ์เลย
เน็ตเป็นลางสังหรณ์เลยอ่ะ
เน็ต
รำคาญสัตว์เลยโอมา
โอ๊ย
เอาอ่ะพ่อมีคนเล่นเมนพ่อ
แต่อีกหน่อยเดี๋ยวคนเล่นเยอะ
จบการ ขับ โอ้โห ค้างเข้าไปอีก
เอาเฮ้ย
ตัว
เวฟหมดแล้วลูก
นี่จะมีอะไร
อ๋อค้างไม่หยุด
ลาวิวน่าจะเดินไปนะระวังนะชอน
โอเค
โอเค
ไม่ไม่อยู่อะ
ปกติสักที
เอ้ยกำลังขึ้นไป
โอ้
เจ็บเจ็บลาวิวเจ็บลาวิวเจ็บครึ่งหลอด
หน้าไดชิป
Here comes the Inquisition.
กลับไปไส้เปรต เดี๋ยวเช็คหน่อยเนาะมันมาถึงเลสยัง ใกล้ละมีโอมากันเลสอยู่นะ
โอ้
เดินมาให้กลัวเฉยละ
ยืน โอ้ค้าง
Wickedness pervades.
โอ้ยไม่นะปังปอนกลับมาก่อน
โอ้ย เรายังอยู่แต่เด็กมันไม่ปกติ
สวย
First blood.
เออโอ้
เฮ้ยกำลังไปกำลังไปโอ้ยโอ้ยค้าง
เจ็บเลย
Double kill.
โอเค
มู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 
โอเคสักทีโอ้
เจ็บเจ็บมุลาเจ็บ
ต้องกลับ ต้องกลับวะ
ค้างจนเกมจนปรับค่าปรับตัวเอง
โอ้ยเกือบตายเกือบตาย ชอรีเซนนะ
อืม
An enemy has
ใน
สวย
been
ที่สุด
ฮะ
defeated.
มันก็ปกติน้ำตาแทบร่วง
น้ำตาแจบร่วง
We are always watching.
ได้ลาวิวได้เนี่ย
ไม่ดูหิวไม่ดูหิว
ทำไมน้องปังปอนน่ารักจังอุ้ยน้องน้อง
อ้อยหมู
น้องเย่เข้ามาเนี่ยพ่อเปา
อ้ออะ โอ๊ย
เจ็บหมดเจ็บหมดเล่นได้เล่นนะ
สวัสดีครับน้องเย่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่เงินติ
น้องน้องเย่วันนั้นน้องเย่ไม่ยอมขึ้นมา
โอ้ค่ะ
An ally has been defeated.
สวัสดีครับน้องเย่พี่กิ้ว วันวอวันที่สองอะฮะน้องเย่ไม่ยอมขึ้นมา
เกลียดเลย
ขอโทษค่ะ
สวย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฮ้ยโอ
โอ้
ได้
โอเคตาย
ไม่ต้องลง
กามยังไม่ตายโอเค
คุณลุง
ไปเลย เล่นยาวเลย
นะ
ว่างๆน้องเย่เข้ามาหาได้นะลูกอ่ะว่าว่าว่า
ทำไม ได้ค่ะ เย่แค่เข้ามาสงสัยว่าทำไมจุเย่เพิ่งเห็นว่าจุลุง ออกดิส
Praise the glory of the
แล้วจุลุง
อ๋อ
light.
ก็เข้าดิสใหม่
จุนลุงเปางอนพี่นัทไม่ยอมเอาบอทเปิดเพลงมาเข้ามาในดิส
จริงเหรอคะ
<laughs> จริงไหมถามเจ้าตัว
บอกมันใช้ไม่ได้สามวันแล้วอ่ะ
เป็นเซฟอ่ะ
เอ้ยเอ้ยระวังคอนคูลงไปเลนล่าง
ใช้แล้วไม่มีใครต่อ
Wickedness prevails.
อ่ะอ่ะ
คอนคูลงไปเลนล่าง
อ๋ออ๋อเออเออเออโอ้ยเจริญ เจริญ
โอ้ยโอ้โหเกือบแตก
โอ้ไม่กว่าจะเดิน
ต่อต่อมาแล้ว
โอ้
โอเคโอเค โอมาเกือบโดนเยสตูดแล้วนะ
อะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวครูรีบเคลียร์เว็บนี้กูไปกลางก่อนนะ
อืม
เออรอเรียกมาเล่นใช่ไหม โอเค
เฮ้ยเดิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยได้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อันอันเล่นเล่นได้เล่นได้เล่นได้เอาสุดได้เอาสุดได้ กุหลาบอยู่ก็เล่นได้ไม่เป็นไร
โอเค อืม
เอาเดินมันจะเปิดได้
เย่เป็นไงบ้างเล่นได้ป่ะ
สวยสวย
You have defeated an enemy.
We are always watching.
คุณลุง อ่ะคุณลุงนัดไม่ด่าค่ะแต่ว่า
ด่าไหม
อุ้ยเออ
เย่
กัน
เย่ใส่สกิลพัด อ่าเซตหนึ่งไม่ได้เลยคุณลุงยาก
ตามแผนนะ
ได้เซตหนึ่งอะเล่นยาก
ช้อนกลับก่อนนะ
ฝึกเอา ฝึกเล่นเอา
เย่กำลังสะสมตัวฟ้าอยู่เย่จะ
เน็ตสวยมากหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
Here comes the Inquisition.
หนึ่งหนึ่งหนึ่งเลยเหรอ
เปลี่ยนอาชีพเหรอ
ตอนลงกี่วิ
ไม่ใช่กระเป๋าสุดอะ
ว่าจะเปลี่ยนอาชีพแต่ไม่แน่ใจว่าจะเอาล่มหรือว่าคุย
เออ
ควรลุ้นเกมหรือว่าลุ้นเน็ตก่อนดี
น้องเย่มาล่มได้นะครับชอนขายช่องครับเดี๋ยวส่งช่องให้ดูแบบ มีคำอ่ะ
The glory of the light.
เออ
ทำอะไร
เย็ดมันเย็ดมันเย็ดมันเย็ดตูดมันเออ
แต่ว่าตอนนี้สะสมได้ประมาณ
สุดยอด
ค้างอะไรอยู่นั่นอะ
พันกว่าตัวฟ้าอยู่เลยคุณลุง
มันนิ่งเลย
พันตัวฟ้า <laughs> อีกสี่พันเองน้องเย่สู้ๆเขา
I will crush the heresy.
ค้างประมาณสองสามวิได้อะถึงจะเดิน
โอเคเว็บกลางเว็บกลาง
บอกบอก
เฮ้ย
ไอ้บอกบอกคุณลุงนะว่าอยากเปลี่ยนอาชีพไป
เตอร์เตอร์มันขึ้นเยอะนะมูหลายกับลิงเมื่อกี้
เอ้าอันนี้ค้าง
ขึ้นเหรอ
อ๋อลงลงโอเคแต่เมื่อกี้กูเห็นเหมือนขึ้นเลยโทษโทษ
โอ้อันนี้ไม่หนึ่งหนึ่งละ อันนี้สองศูนย์ศูนย์
ลุงไม่สบายค่ะ
คุณลุงนะ
จอนมาไปแทงป้อมดิ
ได้
เดี๋ยว
We are always watching.
หายจะรออยู่แล้ว
เตอร์
ยังยังไม่ต้องไม่ต้องแทงไม่ต้องแทงแล้วถอยเลย
กูตายละ
จะเปลี่ยนอาชีพต้องบอกลุง
ล้างออก ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่เออสติลไลท์ว่ะเพื่อน
ตามไป
เปลี่ยน
เฮ้ยบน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 ขึ้นมาหน่อยเพื่อนเพื่อนมากันป้อมแตก
มันขึ้นมาได้ปะ
บนขึ้นมาหน่อยเราเลี้ยวขึ้นมาได้ไหม
ไม่ต้องเลย
ได้ค่ะ
ถ้าเปลี่ยนอาชีพต้องบอกต้อง
หนูต้องช่วยเน็ตดูก่อนนะตอนเนี้ยต้องพยุงร่างกายหอบตัง
ลงเลย กันเหนียว เออเตอร์กูแทงเลยนะ
เอามันเอามัน
โอเค
รอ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 เมื่อไหร่น่าจะเล่นเอ้ยเอาป้อมมือก็ได้
กำ
An ally has been
เอาป้อม มือ
เตอร์กูโดนซีซีเตอร์
defeated. Team has destroyed a tower.
ไม่มีล้างนะ เออสวย ขวาขวามี
Legendary!
พุ่มขวามีนั่นน่ะ
Ultimate!
เดินมาเพื่อน กูแตกอ่ะ
มันดันได้
กูไม่มีโดดอ่ะ
Your team has destroyed a tower.
อุ้ยเกือบแตก ฟิวไรอีกแล้วอ่ะอ้า
Legendary!
อ้าอย่าทำหนูนะ กูแล้ว
เด็กอยู่ไหลอยู่
Double kill!
โอ้ขอโทษขอโทษ
แม่น
Shut down!
ลงแล้ว
เออลงเจ็ดวิ
ฮาเรียมันเอาป้อมนะไป
I am truly
เคลียร์กลางเคลียร์
เตอร์สิบหนึ่งแล้วเพื่อน <laughs> เชฟครับแกรี่เราสิบหนึ่งแล้ว
เออ เอาเข้าไป เอาเข้าไป
เอาเข้าไป ไหลเข้าไป
Here comes the Inquisition.
แม่งยืนอีกแล้ว น้ำมันขาดรักละ
บอมกลางเราต้องได้แล้ว ไม่น่าเฮ้ยลิงลิง
ลิงลิงลิงขวาลิงขวา
ลิง วิ่งลูก
โอ้โอ้โอ้
นั่นแหละ
เล่นได้มามา
มันก็เหมือนความเดือดเออ
เล่นอยู่เล่นอยู่เล่นอยู่
อะไร ตลก
Enemy has been defeated. An ally has been
ว้าว
หมด
defeated. An enemy has been defeated.
โอเค
คือทำอะไรโอ้โหโห
Double kill!
โค้ชจะเอาอ่ะเลสไหมเพื่อน
You have defeated an enemy.
โอเค
ทำไมกูตายคนเดียวไม่โดดกูวะ
เอา
ไอ้เหี้ยมันละ
เวเลสเมื่อกี้แตกพี่ผมโดดเวเลสเมื่อกี้เห็นพ่อเลือดเยอะๆอยู่โทษ
ป้อมยิงกูตาย
โอ้ชิบหายไอ้ช้อน
An ally has been
กาม
บอกเอากลาง
defeated.
เอา นึกว่าเอาได้เชี่ยกูได้ยินแล้วกูนึกว่าเอาได้
เหลือหนึ่งตัวไปอยู่ไหน
Your team has destroyed a
เออ
เดี๋ยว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 
tower.
ไอ้เหี้ยกูปล่อยแกรี่ตาย
โอ้
ไอ้โซนด้วยนะไปยืนตีเลสก็บอกว่าตีเสร็จค่อยไปเอาตีกลางเสร็จค่อยไปเอา
โอเคโอเคกูไม่ได้ยินในคำว่าตีกลางเสร็จค่อยไปเอาอ่ะ
จบการนี้หนูไปมีเกมแล้วพี่
ได้ครับ
ค้างเด้อ
We are always watching.
เล่นของเลยก็ได้
เล่นของเลยก็ได้โอเค ตีของเลย ลิงจ๋ออยู่เฮีย เฮ้ยเวเลสกู
ถ้ามันสักหาก่อนที่จะ
โอ้โหลงไม่ทันอ่ะ
อ่ะโอ้โหอ่ะค้างค้างเข้าไปค้างเข้าไป
An enemy has been defeated.
ขางเข้าไป ขางเข้าไป
An enemy has been defeated.
เตอเตอเตอกูกำลังวิ่งไป
เอาได้โอ้มันคือ
ไอ้ฟิกอีกนะ มีฟิกกันบ่อยนะ
โอเค ได้ป้อมกลางได้ป้อมกลาง
ส่วนหลังส่วนหลัง
ได้
จะแทง
เจถอยเลยนะ
โอเคถอยเลยถอยเลยถอยได้อยู่แล้ว
มามาเลยคือแบบ
ชอนเดี๋ยวชอนกลับบ้านก่อนนะสี่วิมีโดด
เอา
โอ้น่ะ
โอ้บ้าเหรอ
โอ้โหเราเลี้ยวเอ
An ally has been defeated.
อพังปอ น เอาว่ะถ้าเลือดเยอะกว่านั้นหน่อยลำตึงๆนะ
อันนี้ไม่โทษเด็ดนะอันนี้เข้าไปตายโง่เอง
<laughs>
แค่เขากับพี่จะตายโง่เอง
Here comes the
ตอนเปิดขวาดิ
ได้เพื่อน
Inquisition.
เอ้ย
เจ็บกันเยอะเลย
โอ้ยโอ้ยเราวิวฟิวกูจัดเลย
ถอยก่อนก็ได้ทั้ง
เออป้อมล่าง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มูหลายกันขึ้นมาอ๋อไม่ขึ้นโอเคเฮ้ยมันจุ่มล่างเลยว่ะ
ไม่ได้ว่ะ
ไม่ทัน
โอ้
ไม่เจ็บ
เดี๋ยวทัน
หนึ่งเจ็ดศูนย์โอเค
ไม่ทัน
ทัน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 กำลังตามไปกำลังตามไป
เก้าสิบ
Wickedness pervades.
เบสวย
โอ้ลิเลียแรง
คือต้องการสี่หก
จ้า
เฮ้ยเฮ้ย มีโดด เชี่ยโดดไม่ทันเพื่อนกูขออภัย
Ally has been defeated.
บึ้มตีสวยแล้ว ต่อได้นะมึงตัวมึงแรงอ่ะ
เฮียบิช
มีบึ้มไหม
เอามา
ตีเลยตีฟรีเลยเอ้ยทำไรอ่ะ
Kill.
มันตันไปไหนมันวะ
รับ skill แบบ
Future stun อะ อารมณ์อารมณ์แบบดูเทนเน็ตกันป่ะ แล้วเดี๋ยวอีกสิบนาทีข้างหน้ากูกลับไปตรงนั้นกูโดนตัน เมื่อกี้ปังปอนเชียร์มวยด้วยนะเอามัน
Praise the glory of the light.
เล็ดขึ้นนะ
โอ้คนเยอะคนเดียว
พรุ่งนี้แน่ๆเลย ไม่วะ เย็ดเล็ดเย็ดเย็ดเย็ดเลดเลยลูกๆ เอื้อ
โอ้
I will crush the
โห
โอ้ยลิง
heresy.
มาก
ไอ้กำกระโดดด้วย
โอ้โห
An enemy has
มึงเนี่ย
เตอร์
been defeated.
ดักนะ
ไม่มีใครมานึกว่าเมื่อไหร่จะเดิน
อือฮึ
เอเล็ก
We are
บน
เอาทำไม
กลาง
always
มันค้างวะ
ไม่ได้โดด
watching.
โดดก่อนเดี๋ยวลูกโดน
An ally has been
ขอโทษแม่
ไม่ต้องเข้าก็ได้ลูกโดดมาช่วยเฉย
defeated. An enemy has been defeated.
เฮ้ยได้คิวอ่ะเย็ดเก้โคตรสุดเลยครับพี่
ตายได้ไงวะ
เคียวครับอ๋อไม่ถึง
เดี๋ยว
ถ้าถึงนะมึงแตก
เดี๋ยวเดี๋ยว
Your team has destroyed a
ลิงตายได้ไง
นั่นเด็
tower.
นั่นเด็ โอมาโดนเย็ดแน่
ตายได้ไง ลิงตาย
เอื้อ ป้อมกลางป้อมกลาง โอ้ค้างค้าง ค้าง
Team has destroyed a tower.
Pervades.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยห้าวนะครับน้อง
ค้างก่อน
เรากลับก่อนไหมจากใจ ล้างแล้วล้างแล้ว
An enemy has been defeated.
โอ้โหไอ้เหี้ยลูกกูเอาอีกแล้วทำไมกูโดดไปได้เอา
ตายละ
ไม่ทำอะไรเลยเหี้ย
An enemy has been defeated.
อ่าไม่ถึงฟาก พ่อพอแล้ว
An ally has been defeated.
ตายแล้ว อ้าว
เตอร์ขออภัยเพื่อน กดโดดไม่ติด นี่ ดิกิเตเรโย เมื่อกี้เพื่อนเมื่อกี้เวเลเคเว็บล่างอยู่ใช่ไหมฮะ โอเค โอเค
Here comes the Inquisition.
เชตเตอร์กูเงียบแล้วอ่ะขอโทษนะเพื่อน
ไปโดนเขาไปโดนคอไปโดนของเปล่า
โอเค
คิดดูมันเดินไหนกัน
เฮ้ยเฮ้ย
มันเล่นในไฟไม่ได้นะ
บอกคือแบบ
ไม่
มีชาดีที่สุด
อุ้ย
มีการรับรอด้วยนะ
เกือบสลายเลิกพวกเราหนี
An ally has been defeated.
โยนอ่ะ อันนี้ช็อตโยนเลย
Fire!
อ่ะอันตีไปละ เฮ้ยระวังลิง
อุ้ย
เปิดเปิดเปิดพุ่มเปิดพุ่มชอบเปิดพุ่มขวาแค่นั้นแหละโอเคโอเค
Your tower has been destroyed.
โอ้ลิงเฮียเกือบแตกแล้ว
เอ้ยเอ้ยตัวอะไรอ่ะเออลิง
<laughs> ลิงเกือบสลาย
ผมเกือบตาย
กูโยนน่ะ
Shut down!
เฮ้ยไปแล้วเราเลี้ยวกูไปแล้ว ปุ้ม เราเลี้ยวตึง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 
Ultimate! An enemy has been defeated.
ตึงตึง หมดได้หมดลิงมาเตอร์
Double kill!
เฮ้ยเราเลี้ยวตึงจัดเราเลี้ยวตึงจัด
Enemy ultimate!
กูรับรูปอ่ะ
ตื้อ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 เอาไปต่อแล้ว
ตายแล้ว แม่งหลับหลุดวงสองรอบอะถ้ามันเป็นตัวอื่นมันไม่ใช่ลาวิ่งนะตายแล้วเมื่อกี้ อู้
เอาวะ
กูแม่งตกใจนะว่าลิงมา
เอาวะ พ่อเปาซุ่มวะ
Cleansed by fire.
พ่อ พ่อเปาจะขย่มหัว พ่อเปาเย็ดลิงได้นะผมลงได้
ตกใจ หลุด กูสั่น รอดได้ไงวะงง
โอ้เช็คสวยได้นะเนี่ย
โอ้ยโอ้
ลงลงแล้วช้อน
ลงแล้วลงแล้ว อุ้ยล้างแล้วล้างแล้วว่อโอ้โหว่าแตกดี
An ally has been
แต่มัน
ตายกัน
defeated.
ห้าตัวอยู่ดีอะ
หมด
Down.
มันห้า เลยดิ
You have been defeated.
ตอรี่
หนี
เดี๋ยว
แย่ละไฟก่อนของ
มึงฆ่าคนเนี่ยมึง
ทาง
ไม่
ฆ่ามันเลย
Shut down.
ไม่เห็นได้ไงเนี่ย เกิดมาสองทุ่มเลย
อ่า เกิดทันคองแต่จะเดินทันไหมอีกเรื่อง
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เจ็บแล้วมันเจ็บแล้วเอาไม่ได้หรอกนะ
อ๋อ
เวเลสถอย
ป่ามันตายป่ามันตายป่ามัน
มันอยู่นี่
บาปตายโอเค
รอแค่คลิป
ยังเกิดทันดากันเนี่ย แครี่เราล่วงอยู่
Cleansed by fire.
ใช่แครี่แล้วเมดแล้ว
Cleanse.
ไม่ยิงดีเอสให้หรอกนะ
เรารอเตอร์เกิด อย่างเดียว
ตอนวิ่งมาทำล่างเวฟก็ได้
ได้ได้
I will crush the heresy.
สอง
ปาล์มเนี่ยคีปตัวเล็กอะ
ไม่อย่าเพิ่งโผล่ก็ได้นะ เวเลสเราโผล่เองโผล่ก็ได้
เออคนครูขึ้นไประวัง
สิบห้า
ไม่มีรางนะลูก
ตอนลงแล้วกันไม่มีลงเลย
กลับเลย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 ลูกลูกลูกกลับอ๋อเล่นเหรอ พ่อจะเล่นเหรอไม่เล่นดีกว่าไม่เล่นดีกว่า กลับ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 
ไม่อยากเล่นเด็กตรงกลาง
อุ้ย
กลับก่อนกลับก่อนดีก่อน
โคตรเลย
เฮียพ่อกู
มารับไปเฉย
โอ้
กำลังวิ่งไป รอดใช่ไหมโอเค
โหเกือบไม่รอด
สวย
Enemy has been defeated.
ผมหลาด
ทำไมมันสดจัง
Been destroyed.
ของมันมาแล้วไงมันเล่นได้แล้วมันมา
An ally has been defeated.
ตายไม่ตาย
พลาดโทษล้างช้าไปเดินไปไม่ถึง
มันต้องปาไม่ต้องปาให้โดนอะจริงเลยไม่โดนไม่โดนไม่
โอเค โอ้ย
ถอยแล้วนะถอยแล้วนะ
ถอยเลยถอยเลยจะตายแล้วกูเนี่ยจะตายแล้ว ขอรีก่อนขอรีก่อน ไม่เล่นนะไม่เล่นนะเวเลสเพื่อนรัก
บอกว่า
ใช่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 
รอดอยู่รอดอยู่ ผมเอาคองแน่เลยอะถอดเราลี
Praise the glory of the light.
ไม่มีลิงไม่มีไม่มีใครเอาเลย
ไม่เอาจริง
นั่นอะ
I will crush the heresy.
จากเราที่สอน โอ้ไม่ไม่กลับ
อุ้ยอุ้ยเตอร์ไม่มีล้าง
สวย
An enemy has been defeated.
กลับแล้วนะทาง นั้น
เฮ้ยอยากให้เราวิวฟรีนะ เราวิวก่อนเราวิวก่อน
ตายแล้วเราพี่จะตาย
ให้ โฟกัสโฟกัสเราวิวก่อนเออ
An enemy has been defeated.
กูจะตายแล้วเหมือนกัน
An ally has been
กลับก่อนชอนขอกลับนะ
เนี่ย
defeated. Enemy double kill.
โอ้ยเจ้าขวาโคตรแรง
โอ้โหเกมนี้เดือดจังวะ
โอ้โหมันลาดมือไวดีว่ะ
Here comes the Inquisition.
เออเว็บล่างมานะ
เปิดแล้ว
ตัวเลทมันก็เยอะสี่ตัว โอเคพ่อ ใช่ใช่ใช่
We are always watching.
ตอนเดินไปดูเอาไม่ทันละ
ไม่ทันละ โทษ เอาวะเอาวะเราเด็บดาร์กแล้ว โอเค ใส่แว่นก่อนแสบตา เฮ้ยเตอร์เตอร์ เอาไอ้หายไปเลย
Enemy has been defeated.
<laughs> เมื่อกี้กูรับทุบให้มึงได้ทีนึงพอดีใช่ไหม
ไม่ได้ทุบกูมันทุบคีปมันอยากระยะมาก่อน
What โอเค โอเคเดี๋ยว
โคตรแรง
กูจะตาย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  เอ่อ ขอรีเลือดแป๊บหนึ่ง เชื่อพ่อกูเอา
Thou art blessed.
An ally has been defeated.
ตาย
จะตายคู่
Wickedness prevails.
ล้าง
โดนโดนโดน
โอ้ย ถอยมันก็ได้มั้ง ลิงมันจะเกิดแล้วอ่ะ เอามีคนอารมณ์สุนทรีร้องเพลงแล้ว
เข้ามาสองเวนน่าจะดีกว่า
Here comes the Inquisition.
ตาตาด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 าเอาอ่ะเราเรียกเปิดอีกแล้ว
อุ้ย
Been destroyed.
โอ้โหแหลมมากน่ะได้จัง อ่า เนียนนะเนียนนะ
I will crush the heresy!
เอ้ยพรุ่งนี้ โอมาเยอะจัดเลยกุหลาบด้วย
ที่เล่นมาเลย
เตอร์กลับเลยเตอร์กลับเลยยังไม่ได้
กูกำลังรอลิงมันเดินมาอยู่
เฮ้ยคิดตึง
โอ้ กูกำลังดักอยู่เพื่อน
แม่งคือทุกคนตอนนี้โอ๊ยแม่งตามกูอีกแล้ว
ตาย
โอ๊ะ
ไปเลยไปเลย ถอย ลูก
Your tower has been destroyed.
มันกลับไปรีมันกลับไปรี
กำลังไป
An ally has been defeated.
หมดเหรอ
Enemy ultimate.
โอ้โห
โอเค บทสรุป เกมนี้เลย
Your tower has been destroyed.
Praise the glory of the light.
อ้อย
ไม่มาแล้วครับเรื่องตี
วายยังไม่ขึ้น
ไอ้บุญล่ะ
An enemy has been defeated.
วายยังไม่ขึ้นอีกสองวิ
ไปกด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 นั้นเดี๋ยวมันตี
โอ้
Thou art blessed.
Your tower has been destroyed.
เออ
Double kill.
ดาร์กเกิดพอดีดาร์กเกิดพอดีพ่อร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 อดาร์กก็ได้
เอ้ยสวย
You have defeated an enemy.
โอ้โห
An ally has been defeated.
เอ้าเชียเตอร์ขอโทษพี่เปาผมขอโทษ
ไปซ้ายไปซ้ายไปซ้าย
We are always watching.
ลิงน่าจะคอมโบชุดน่าจะกลับไปรี มันก็วิ่งมาขวาแล้ว
โอ้โหหาย
ตูมพอดีเลย
You have defeated an enemy.
Perfect timing
สวัสดี ดาร์คอ
แล้วก็รี
อันตีอีกคือ
Here comes the Inquisition.
ลำคาคือตัว
ตีเลยตีกันเลย
เอฟ
รีบตีรีบตีเรียกคีปไปเยอะหา
เออระวังคอนคู
กลับไปเคลียร์คีปก่อนเลย
โอ้โหแม่งอีกละคน
I will crush the heresy.
ทำตัวทำตัว
มันมันกำลัง set up
เดียวโอเค
เอาเอาเร็วๆเออเกือบ
เลิก
I am truly blessed.
ลิเลียแดกบน
กลับละ
พุ่มขวามีแล้วโอมาเมื่อกี้ปล่อยเลนไหน
ไม่ต้องรีบปล่อยก็ได้
ไม่ต้องรีบปล่อยก็ได้ไม่ต้องรีบปล่อยก็ได้
อ่ะเออ
โอเคโอมาอยู่นี่
Your tower has been destroyed.
ไม่ก็ปล่อยล่างแล้วเดี๋ยวเราทำปืนล่าง
Praise the glory of the light.
เออโอมาเข้านะโอมาเข้านะลิงเข้านะถอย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 
ดูตรงนี้เข้าเลย
ถอยเลยถอยเลยถอยกันไหมอ๋อโอเคเอาเฮ้ยปั่นแล้วอ่ะช่างกล้านะมึงอ่ะล้างแล้วด้วยล้างแล้วด้วย
ปล่อยกลางมันต้องเล่นกับดาร์กอะถ้าปล่อยกลาง
เล่น dark เล่น dark งั้นลิงอยู่บน
ไอ้ลิงไม่อยู่เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยดันไปเลยดันไปเลย
We are always watching.
พื้นที่อะพื้นที่เปิดซ้ายเปิดซ้ายใช่เปิดซ้าย
ได้
ขวาเราเคลียร์อยู่แล้ว
กูกลัวมันจะวิ่งอ้อมมาจากข้างหลังเลย
ไอ้มึงมึงมึงเล่นซ้ายไปเลยมึงเล่นซ้ายไปเลยอะชอนเดินเปิดพุ่มซ้ายทั้งหมดอะ
ได้
เพราะมันอยู่บนแล้ว
มันน่าจะกด warp กลับนะมันน่าจะกด warp กลับนะยังยังวิ่งกลับละ
มึงก็มาทันมึงแค่เช็ค
กำลัง
เออ
ก็พอ
ไปกำลังไป
Here comes the Inquisition.
นี่เกือบเลยค่ะ
dark เรา dark เรา
เกือบดาว
อุ้ยอุ้ยลาวิวปีสัตว์ แตก
Have been defeated.
โอ้ย
An ally has been defeated.
มามามา เฮ้ยแค่นี้เออเออ
An enemy has been defeated.
โอ้โห
Enemy onslaught.
ผมไม่ทัน
An
ชนะไฟ
เฮ้ย
ป่ะ
enemy has been defeated.
เฮ้ยเดี๋ยวนิดเดียว
อืม
An enemy has been defeated.
โอ้โหมันยังมีเกิดมันยังมีเกิดเพราะ
Double kill.
โอ้โอ้นิ้วเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหเวลาแวนการ์ดสองตัวความหวังหมู่บ้าน
Enemy double kill.
จี จีนะจ๊ะ
สีซ้ำปาก
เกมความหวังหมู่บ้านว่ะ
รอดรอดการสู้ชีวิต
โอ้โหเกมแบบนานจัดเกมนี้โดนความหวังหมู่บ้านกูตีบ้านแตกนะ
แม่งเอ้ยเกือบแพ้
จบนะครับผมเกมสามนะชัยชนะเป็นของเฮาอ่ะโหต้นเกมอย่างดีปล่อยเลทตึงจัด
แวนการ์ด
Every shot you don't.
โอเคนะไปดูสภาพหน่อยโอเค
ที่จริงมันจบได้นะแต่มันไม่ยอมไงคือตัวทีมเราเกิดอะ
ใช่ใช่